ฉันเห็นดวงจันทร์ ดาวฤกษ์และนั่นดาวเคราะห์หรือเปล่านะ ใช่แล้วแท็บส์ว้าวอวกาศช่างกว้างใหญ่ มีดาวเคราะห์มากมาย และดวงอาทิตย์ ซึ่งทั้งหมดเรียกว่าระบบสุริยะ ฉันสงสัยว่าในระบบสุริยะมีดาวเคราะห์อะไรบ้าง เป็นความคิดที่ดีแท็บส์ออกไปยังอวกาศกันเถอะ ฉันต้องมีเครื่องยนต์จรวด ยืนยันเครื่องยนต์จรวด เปิด Blippi Station ได้เวลาขยายให้เท่าดาวเคราะห์แล้ว ขยายส่วน <laughs> ใช่แล้วแท็บเราอยู่ในอวกาศ ว้าว นั่น อุกกาบาต เฮ้ย นี่ผมเอง บลิปปี้
ยินดีต้อนรับสู่อวกาศจ้า ฉันคืออุกกาบาตแมรี่
ผมมาเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะครับ
ระบบสุริยะของเรามีดาวเคราะห์ทั้งหมด8ดวง เราไปหาพวกเขากันเถอะ ดวงที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่ร้อนจัดคือดาวเคราะห์2ดวงที่เล็กที่สุดและร้อนที่สุด ดาวพุธและดาวศุกร์
โอ้ ว้าว ร้อนสุดๆ
ไปกันต่อเถอะ ดวงที่3คือบ้านของพวกเธอ โลกนั่นเอง
หวัดดีครับแม่
จากนั้นก็ดาวอังคาร ดาวเคราะห์สีแดง ดาวอังคารมีสีแดงเพราะปกคลุมด้วยดินที่เป็นสนิม ใช่
ฝุ่นเยอะเลยนะครับ
ไปกัน ดาวต่อไปคือยักษ์ใหญ่ ดาวพฤหัส ใหญ่กว่าดาวเคราะห์ทุกดวงรวมกันเสียอีก แต่ฉันไม่กลัวเขาหรอกนะ ว้าว รีบไปกันเถอะ
ตอนนี้เราอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากแน่เลย
ฉันพบกับดาวเสาร์และวงแหวนของเธอ
ว้าว สวยมากๆเลย เราเข้าไปใกล้ๆได้หรือเปล่าครับ
ได้เลยจ้า
โอ้วู้โอ้โหว้าวโอ้โหเย้วู้สนุกจัง
เดี๋ยวก่อน ยังไม่หมดจ้า ทางซ้ายคือดาวยูเรนัส ห่างจากดวงอาทิตย์หลายพันล้านกิโลเมตร และค่อนข้างหนาวด้วย ขอเสียงให้กับดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลที่สุด ลมแรงที่สุด และหนาวที่สุด ดาวเนปจูน บลิปปี้
ว้าว ฉันได้คำตอบสำหรับคำถามของฉันแล้ว ในระบบสุริยะมีดาวเคราะห์อะไรบ้าง ดาวพุธ ศุกร์ โลก อังคาร พฤหัส เสาร์ ยูเรนัส และเนปจูน อัปโหลดคำตอบเลย แท็บส์ ขอบคุณที่พาชมนะครับ คุณแมรี่ สนุกมากเลย
แล้วเจอกันจ้าบลิปปี้ ได้เวลาชมสายฝนแล้ว ฝนดาวตก
ลาก่อนครับ อุกกาบาตแมรี่